หลังจากที่สามีของกำไล ได้เสียชีวิตไป หล่อน ก็ต้องอยู่ที่บ้านคนเดียว หลังจากจัดงานเสร็จ พอเวลาผ่านไป ลูกสาวกับลูกเขยก็ได้กลับไปทำงานต่อที่กรุงเทพ แต่ถึงยังไง ทั้งสองคนก็ยังเป็นห่วงแม่ที่อยู่คนเดียวเป็นอย่างมาก เพราะรู้ว่าแม่ก็ยังทำใจไม่ได้เลยที่พ่อต้องจากไปเร็วแบบนี้ หลังจากที่จัดงานศพเสร็จที่บ้านก็เงียบมาก และมีเพียงนางกำไลที่อยู่บ้านคนเดียว หลายเดือนแล้วที่สามีของหล่อนได้จากไป แต่นางกำไลเธอก็ยังคงเฝ้าคิดถึงสามีอยู่ตลอด เธอไม่ยอมกินไม่ยอมนอน ลูกสาวกับลูกเขยก็คอยเป็นห่วงแม่มากๆพอรู้แบบนั้น ทั้งสองคนจึงตัดสินใจมารับแม่ที่บ้าน และพาแม่ขึ้นไปอยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน พอนางกำไลรู้ว่า ลูกเขยอยากให้มาอยู่ด้วยกันที่นี่ หล่อนก็ยังคงสองจิตสองใจอยู่ ผู้หญิงวัย 45 ปีมันก็ยังดูไม่แก่เลยค่ะ แต่บางครั้งเธอก็คงจะรู้สึกเหงาอยู่บ้าง บางครั้งก็ยังมีชายหนุ่มอยากจะเข้ามามอบความรักและความอบอุ่นให้กับเธออยู่บ้าง ด้วยความที่เธอแต่งงานตั้งแต่ยังเด็กมันจึงทำให้เธอมีลูกที่โตทันแม่ แถมเธอยังเป็นคนหน้าตาดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ บ่อยครั้ง ที่เธอแอบมองตัวเองในกระจกอยู่บ่อยๆนางกำไลมองไปและก็ยิ้มไป ที่ได้เห็นรูปร่างและผิวพรรณอันงดงามของตัวเองที่ยังดูดีอยู่ ถ้าจะหาผู้ชายสักคนเพื่อคลายเหงา เธอก็คงหาไม่ยากเลยค่ะ พอสามีเสียไป หล่อน ก็เริ่มแต่งตัวให้ดูดีอยู่ตลอดเวลา บ่อยครั้ง ที่มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มารุมจีบเธออยู่เสมอ แต่เธอก็กลัวว่าพวกเขาจะไม่ได้รักในตัวของเธอจริงๆ เพราะตอนนี้เธอก็มีทุกอย่างที่เพียบพร้อม วันนี้อากาศดีมาก นางกำไลก็เก็บเสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวจะไปอยู่กับลูกสาวและลูกเขยที่กรุงเทพ แต่ลูกสาวก็บอกกับแม่ว่าไม่ต้องเอาเสื้อผ้าขึ้นมาเยอะก็ได้ เพราะเดี๋ยวพวกเขาจะพาไปซื้อให้ใหม่ เพราะทั้งสองมีแม่แค่คนเดียวและอยากจะให้แม่ลืมเรื่องราวเก่าๆออกไปให้หมด เนตรดาวกับกรกฎ ทั้งสองก็แต่งงานกันมาได้หลายปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่มีลูกด้วยกันสักคนเลย ทั้งสองก็จะชอบไปปรึกษากับหมออยู่บ่อยๆ แต่ด้วยความที่กรกฎเป็นคนที่ชอบดื่มมากๆ หมอจึงบอกว่าฮอร์โมนของเขาอาจจะไม่แข็งแรงดี ส่วนเนตรดาวก็มดลูกไม่ค่อยดี มันจึงทำให้เธอมีลูกยาก ทั้งสองก็ไม่เลิกล้มความตั้งใจที่อยากจะมีลูกด้วยกัน เวลาว่างๆ ทั้งสองก็จะมักไปบนบานขอลูกจากสถานที่ต่างๆ ที่ไหนที่เขาบอกว่าดี ทั้งสองคนก็จะไปมาหมดแล้ว อีกอย่างนางกำไลก็อยากจะอุ้มหลานเต็มทีแล้วด้วย แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ เรื่องแบบนี้มันก็ว่ากันไม่ได้ แล้วแต่วาสนาของใครวาสนาของมัน ทั้งสามคนก็หวังแค่เพียงว่า สักวันหนึ่ง เทวดาท่านคงจะเมตตา ให้เจ้าตัวเล็กได้ลงมาเกิดกับลูกสาวของเธอ พอถึงวันที่นางกำไลจะมา หล่อนก็ได้นั่งรถแอร์ไปหาลูก ลูกสาวก็บอกจะลงมารับเอง หล่อนก็ไม่ยอม เพราะไม่อยากให้ลูกๆหยุดงาน เพราะเรื่องแค่นี้ อีกอย่างเธอก็ยังแข็งแรงและเดินทางเองได้ นางกำไลก็นั่งรถแอร์มาลงที่หมอชิด และใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงกว่าจะมาถึง พอมาถึงหมอชิดลูกเขยก็เป็นคนออกมารับ ส่วนลูกสาวก็ติดงานเลยไม่ได้มาด้วย พอกรกฎมาถึง เขาก็รีบโทรหาแม่ยายทันที แม่ยายก็รีบรับสาย และบอกกับลูกเขยว่ารออยู่ตรงไหน ไม่นาน ลูกเขยกับแม่ยายก็ได้เจอหน้ากัน จากนั้นทั้งสองก็นั่งรถไปด้วยกัน กรกฎมองดูแม่ยายที่ยังดูไม่แก่เลย แถมยังแต่งตัวก็ทันสมัยเข้ากับรูปร่างของเธอ เขามองและก็ยิ้มออกมา จนแม่ยายต้องถามเขาไปว่า นี่ เจ้ากร ลูกยิ้มอะไร แม่เห็นแกมองแม่และก็ยิ้ม แม่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เปล่าครับแม่ พอดีว่าผมแปลกใจที่เห็นแม่ยังดูดี และก็ยังไม่แก่เลย แม่ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ยังสาวและสวยไม่สางเลยนะครับ จริงเหรอลูก ขอบใจมากเลยนะ ที่ชมแม่น่ะ ผมก็แค่พูดไปตามความจริง ตามที่ผมเห็นนะครับแม่ แม่ยายเมื่อมีคนมาพูดจาแบบนี้กับเธออยู่บ่อยๆ เธอก็จะชอบแอบเขินอายและยิ้มอยู่ในใจ แต่นี่ยิ่งเป็นลูกเขย มันก็ยิ่งทำให้เธอเขินหนักกว่าเดิมอีก จริงๆนะครับแม่ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ แม่น่ะยังดูไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ ดูกี่ทีก็ยังสวย ไม่เหมือนกับเนตรเลย ขนาดยังไม่มีลูก เนตรยังดูดีไม่เท่าแม่เลยนะครับ เนตรไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองเลย ชอบทำแต่งาน จริงเหรอลูก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านน่ะ แม่จะคุยกับเนตรให้นะลูก ทำไมเนตรถึงไม่รู้จักดูแลตัวเองแบบนี้ล่ะ เรื่องความสวยความงามเราต้องหมั่นดูแลตัวเองอยู่เสมอนะลูก ถ้าไม่ดูแลตัวเอง เดี๋ยวผัวก็จะเบื่อเอาได้ ดูอย่างแม่สิ ขนาดพ่อจากไปแล้ว แม่ก็ยังต้องดูแลตัวเองเลย พอลูกเขยได้ยินที่แม่ยายพูดเช่นนี้ เขาก็หัวเราะขึ้นมาทันที ผมคงไม่มีทางเบื่อเนตรหรอกครับแม่ ผมน่ะรักเนตรมากนะครับ แต่ถึงยังไงผมก็อยากจะให้เนตรดูแลตัวเองบ้าง ไม่ใช่ปล่อยตัวเองแบบนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับแม่แล้ว แม่ยังดูสวยและสาวกว่าตั้งเยอะนะครับ พอพูดจบ ทั้งสองก็พากันหัวเราะขึ้นมาเบาๆ นางกำไรก็แอบคิดในใจว่า ลูกเขยของเธอก็ไม่เลวเท่าไหร่ กล้าพูด กล้ายอแม่ยายต่อหน้าอีกด้วย ไม่นานนัก ทั้งสองก็มาถึงบ้าน พอมาถึงบ้านนางกำไรก็ไม่เจอลูกสาว หล่อนก็ถามกับลูกเขยทันที ทำไมบ้านดูเงียบๆจัง เออกร แล้วนี่เนตรยังไม่กลับจากทำงานอีกเหรอ คงยังไม่กลับนะมั้งครับ รถก็ยังไม่เห็นเลย ผมว่าคงยังไม่ถึงเวลากลับละครับแม่ ผมว่าแม่เข้าไปนั่งพักในบ้านก่อนเถอะ นั่งรถมาเหนื่อยๆแล้ว เดี๋ยวไม่นานเนตรก็จะเลิกงานแล้วล่ะ ก็ดีเหมือนกัน จากนั้นแม่ยายก็เดินเข้าไปข้างในบ้าน โดยมีลูกเขยคอยถือกระเป๋าตามเข้าไปติดๆ แม่นั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำเย็นๆมาให้ จากนั้นกรก็เดินไปหยิบเอาน้ำมาเสิร์ฟให้กับแม่ยายทันที นี่ครับแม่ น้ำเย็นๆมาแล้วครับ ขอบใจมากนะลูก ว่าแต่เมื่อไหร่จะพากันมีลูกให้แม่ได้อุ้มหลานบ้างล่ะ แม่น่ะก็แก่มากขึ้นทุกวันแล้วนะ โธ่แม่ครับ ทำไมพวกผมจะไม่อยากมีล่ะครับ ก็เนตรน่ะสิ ร่างกายก็ไม่แข็งแรง เดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่อยู่บ่อยๆ เมื่อวานผมก็พาไปหาหมอแล้ว แล้วก็ให้หมอช่วยตรวจหาสาเหตุ แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วครับ อ้าวเหรอ แล้วลองไปขอลูกตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาบ้างหรือยัง แม่เห็นใครๆเขาก็ไปขอกันทั้งนั้นเลยนะ ไปมาหมดแล้วครับ ผมก็ไม่เห็นว่าจะได้ลูกเลยนะแม่ คง ไม่ถึงเวลาละมั้งครับแม่ อีกอย่าง แม่ก็จะพึ่งคิดอะไรเลยนะครับ ผมกลัวแม่ไม่ได้อุ้มหลาน ไม่หรอก แม่ว่าแบบนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับกรแล้วล่ะ กรเองก็ต้องพยายามให้มากขึ้นกว่านี้นะลูก พอพูดจบแม่ยายกับลูกเขยก็หันหน้ามามองกันแล้วก็หัวเราะ โธ่แม่ครับ ผมน่ะก็พยายามอยู่ตลอดเลยนะครับ ผมทำเต็มที่ทุกครั้ง แต่แน่น่ะสิไม่ค่อยจะร่วมมือกับผมเลย บางวันก็กลับดึก บางวันก็ไม่ตอบสนองผม ผมก็คอยบอกเนตรอยู่บ่อยๆว่า ให้รู้จักพักผ่อนบ้าง อย่าทำโอให้มากนัก พอผมพูดแบบนี้เนตรก็บอกว่าอยากจะเก็บเงินเอาไว้เยอะๆ เผื่อว่าสักวันหนึ่งเธอจะมีลูกจะได้ไม่ต้องลำบากทีหลัง พอแม่ยายเห็นลูกเขยพูดแบบนี้ แม่ยายก็เป็นห่วงทั้งสองคนมาก เพราะเธอก็อยากจะมีหลานเร็วๆ สักพักก็ได้มีเสียงรถวิ่งเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน เนตรก็มาถึงบ้านพอดี ก่อนก็เดินออกไปรับเมียด้วยความดีใจ พอเนตรเดินเข้ามา เธอก็เห็นแม่นั่งรออยู่ เธอจึงวิ่งเข้ามาสวมกอดแม่ด้วยความคิดถึง แม่ สวัสดีจ้า แม่เป็นยังไงบ้าง สบายดีใช่ไหม หนูน่ะคิดถึงแม่มากๆเลยนะ แล้วก็เป็นห่วงแม่ด้วย แม่สบายดี แม่เองก็คิดถึงลูกเหมือนกันนั่นแหละ ไหนให้แม่ดูหน่อยสิ ทำไมลูกปล่อยเนื้อปล่อยตัวเองให้หน้าตาทรุดโทรมแบบนี้ล่ะลูก แม่ว่าลูกพักผ่อนบ้างก็ได้นะ อย่ามัวแต่ทำแต่งานให้มากนัก ดูแลสุขภาพบ้าง เดี๋ยวสามีก็จะเบื่อเอาหรอก หาเวลาว่างๆ ออกไปเที่ยวข้างนอก ไปเปิดหูเปิดตา เปลี่ยนบรรยากาศบ้างสิ พอลูกสาวเห็นแม่พูดแบบนี้ เธอก็หันไปทางสามีทันที จริงเหรอคะพี่กรณ์ เนตรเป็นแบบนี้ พี่เบื่อเนตรหรือเปล่า เปล่า พี่ไม่เคยเบื่อเธอเลยนะ แม่ก็แค่เป็นห่วงเธอก็แค่นั้นเอง หลังจากที่ทั้งสามคนทำธุระเสร็จแล้ว พวกเขาก็พากันมานั่งกินข้าวด้วยกัน หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน ก่อนก็เดินเข้าไปในห้องพร้อมกับเนตรดาว และเขาก็ได้สวมกอดเธอเอาไว้ เพราะเขาอยากจะทำให้เมียมีความสุขในทุกๆวัน แต่เนตรดาวกลับไม่ตอบสนองกับสิ่งที่เขากำลังทำให้อยู่ แถมเธอก็ยังบอกอีกว่าวันนี้เธอเหนื่อยจากการทำงานมากพอแล้ว และเธอก็อยากจะนอนพักผ่อนมากกว่า กรก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เนตรอย่าทำแบบนี้เลย หลายวันแล้วนะที่เราสองคนไม่ได้มีความสุขด้วยกันเลยนะ่ะ ถ้าเธอไม่ยอมร่วมมือแล้วเมื่อไหร่ เราจะมีลูกสักทีล่ะ เธอไม่สงสารแม่ของเธอเลยเหรอ เรื่องลูกน่ะฉันก็อยากจะมี แต่ตอนนี้ฉันเหนื่อยจริงๆนี่คะ เอาไว้พรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มกันใหม่จะดีกว่านะ ฉันขอพักก่อน ฉันไม่ไหวจริงๆ เฮ้อ ก็ได้ก็ได้ พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ แต่ว่าเธอต้องสัญญาก่อนนะว่าพรุ่งนี้ เราสองคนจะไม่พลาดอีก จากนั้นกรก็ได้แต่นอนกอดเมียจนถึงเช้า พอเช้าทั้งสองก็ตื่นไปทำงาน นางกำไลพอตื่นขึ้นมาก็หาทำโน่นทำนี่ไปเรื่อย เพื่อรอลูกสาวกับลูกเขยกลับมาบ้าน พอตกเย็นกรก็ต้องกลับบ้านก่อน เพราะที่โรงงานของเขาก็ไม่ค่อยจะมีโอทีให้ทำเลย อ้าวกรกลับมาแล้วเหรอลูก แล้วเน่ดาวล่ะ ไม่มาด้วยเหรอ เนตรยังไม่กลับหรอกครับ โทรมาบอกผมว่าจะทำโอทีต่อ เมื่อคืนผมก็บอกแล้วว่า วันนี้หยุดทำโอทีสักวันก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมก็แค่เป็นห่วงสุขภาพของเนตร กลัวจะไม่สบาย แม่เข้าใจนะลูก ไม่เป็นไรหรอก แม่ว่าเรามาทานข้าวกันเถอะนะ มาก่อนมาทานข้าวกัน ไม่ต้องรอเนตรมันแล้วล่ะ กรก็ทำท่าทางหงุดหงิด และเดินมานั่งลงกินข้าวกับแม่ยาย โอ้โห นี่แม่ทำกับข้าวเองหมดทุกอย่างเลยเหรอครับ ก็ใช่นะสิ กินเยอะๆนะลูก กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยครับแม่ ผมกับเนตรดาวเราสองคนไม่ได้ทำกับข้าวกินเองหรอกนะครับ พอเลิกงานก็ดึกแล้ว ส่วนมากก็จะซื้อกินเอา แต่ถ้ากับข้าวฝีมือแม่นี่อร่อยจริงๆนะครับ แม่ยายที่ได้ยินลูกเขยพูดแบบนั้น เธอก็รู้สึกดีใจ ที่เห็นลูกเขยชอบ เพราะสายตา เวลาที่กรมองแม่ยายนั้น มันดูเหมือนกับผู้ชายคนอื่นกำลังมองดูผู้หญิงคนหนึ่ง ที่โหยหามานาน พอทานข้าวเสร็จนางกำไลก็เก็บถ้วยชามไปล้าง พอกรเห็นแม่ยายทำอยู่คนเดียว เขาก็รีบเข้าไปช่วยทันทีเลยค่ะ แม่ครับ มาครับ ให้ผมช่วยนะครับ แม่น่ะคงจะทำงานบ้านทั้งวันเลย แม่คงจะดูเหนื่อยแล้วล่ะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะจัดการเอง แม่ไปนั่งพักเถอะนะครับ แม่ยายก็หันมายิ้มให้กับลูกเขย แล้วทั้งสองก็เก็บถ้วยชามออกไปล้างด้วยกัน พอเสร็จนางกำไลก็มานั่งดูทีวี ส่วนกรก็ยังไม่ขึ้นห้อง เพราะเขายังรอเนตรดาวอยู่ เนตรก็บอกกับเขาว่า วันนี้เธอจะให้ความร่วมมือกับเขา กรก็ได้แต่รอ ไม่นานนัก เนตรดาวก็ได้โทรศัพท์มาหากรที่กำลังนั่งอยู่กับแม่ยายที่หน้าทีวี พี่กรณ์พี่ไม่ต้องรอฉันแล้วนะ พอดีว่าฉันได้ทำโอต่อ พี่ก็กินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนไปก่อนนะ อีกอย่างฉันฝากพี่ช่วยดูแลแม่ด้วยละกัน อ้าว เนตร ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ แต่เธอสัญญากับพี่แล้วนะ ว่าจะรีบกลับมา แล้วทำไมเธอถึงทำแบบนี้ กรณ์ก็พูดเบาๆผ่านทางโทรศัพท์ เพราะกลัวว่าแม่ยายจะได้ยิน เขาจึงเดินออกไปคุยนอกบ้าน พอวางสาย กรณ์ก็เดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ มีอะไรหรือเปล่ากรณ์ เนตรดาวโทรมาว่ายังไงบ้าง เนตรบอกว่าจะทำโอต่อนะครับ เพราะคืนนี้ไม่มีคนมาทำงานเลย อีกอย่างที่นั่นฝนก็ตกแรงมากด้วย เนตรก็เลยขอทำโอต่อเองนะครับ เฮ้อ เนตรนี่ก็ทำงานจนเกินไป ถ้าอย่างนั้นแม่ว่าลูกขึ้นไปนอนพักผ่อนเถอะ แม่เองก็จะขึ้นไปนอนแล้วเหมือนกัน พอพูดจบ แม่ยายก็เอามือไปจับที่บ่าไหล่ของลูกเขยเบาๆ กรณ์ก็เงยหน้าไปมองแม่ยาย เขารีบสวมกอดแม่ยายทันที นางกำไลพอรู้ว่าลูกเขยทำแบบนั้น เธอก็ตกใจและรู้สึกแปลกๆ นี่กรณ์ ลูกไม่ต้องคิดมากหรอกนะ มีเรื่องอะไรก็ระบายมันออกมา ถ้าแม่ช่วยได้แม่ก็จะช่วย กรณ์ก็มองหน้าแม่ยายและยิ้ม แม่ครับ แม่รู้ไหมว่า ผมกับเนตร เราสองคนไม่ได้มีความสุขด้วยกันเลยนะครับ แม่เข้าใจผมใช่ไหม พอลูกเขยพูดเช่นนั้นแล้ว เขาก็เข้าเรื่องทันที และค่อยๆ เล่าทุกอย่างให้กับแม่ยายฟัง เขาเล่าตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง แม่ยายพอได้ฟังที่ลูกเขยเล่าทุกอย่าง หล่อนก็ยิ่งอยากจะให้ลูกเขยพ้นทุกข์ หล่อนจึงบอกให้ลูกเขยใจเย็นๆ และค่อยๆเล่าไปทีละเล็กทีละน้อย ไม่ต้องรีบร้อนอะไร เพราะตอนนี้ที่บ้านก็ไม่มีใคร สิ่งที่แม่ยายพูดขึ้นมานั้น มันก็ทำให้ลูกเขยพอใจเป็นอย่างมาก เขาเล่าเรื่องราวต่างๆได้เก่งและดีทำให้แม่ยายเอง